สวัสดีครับทาราจะพาทุกท่านครับเข้าไปชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายครับพื้นที่ตำบลนาแขมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้ธาราวิ่งอยู่บริเวณหน้าเครือสหพัฒน์อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นตลาดหน้าเครือสหพัฒน์ ฝั่งขวาครับนิคมอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีโซนนี้ก็จะเป็นโซนตลาดนะครับ แหล่งอำนวยความสะดวกมีมินิมาร์ทมินิช็อปร้านค้าร้านขายครับ ตอนนี้ธาราวิ่งมาจากสี่แยกอำเภอกบินทร์บุรีครับเราจะต้องยูเทิร์นกลับเข้าไปนะฮะหรือว่าจะเลยไปแล้วก็เลี้ยวขวาก็ได้ครับทางเข้าออกได้หลายทาง ตอนนี้ธารายูเทิร์นเสร็จเรียบร้อยครับ ซ้ายมือก็จะเป็นหน้านิคมอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรี จะพาเลี้ยวซ้ายบริเวณปั๊มปตท.เข้าไปครับที่ของเราจะห่างจาก ปั๊มปตท.ตรงนี้ประมาณ8 กิโลเมตร เนื้อที่เริ่มต้นครับที่3 ไร่ 3 ไร่ขายยกแปลงอยู่ที่ 720,000 4 ไร่ขายเริ่มต้นที่ 960,000 บาทครับ แล้วก็พื้นที่5 ไร่ 1,450,000 บาทรูปผังรูปแปลงครับตามผังนี้เลยนะครับที่เราจัดเตรียมไว้ให้กับคุณลูกค้าได้เลือกจับจอง คุณลูกค้าชอบทำเลไหนชอบแบบติดถนน2ด้านชอบติดถนนคอนกรีตหรือว่าชอบเป็นที่ลุ่มที่นา ที่เนินที่โคกครับแปลงนี้ มาก่อนได้เลือกทำเลก่อนครับอยู่ในสภาพพื้นที่ ที่มีโคกนะฮะแล้วก็มีที่นา ที่ติดคอนกรีตด้วยนะครับผังตามนี้เลยนะครับคุณลูกค้าเดินทางมาเลือกทำเลที่ชอบพื้นที่ที่ใช่ตามสเปคที่ต้องการได้เลยครับวันนี้ครับธารานำภาพตัวอย่างครับ การพัฒนาพื้นที่ครับเป็น พื้นที่โคกหนองนาบ้านสวน มาให้กับทุกท่านได้รับชมครับเผื่อเป็นไอเดีย มาสร้างบ้านพักอาศัยก่อนวัยเกษียณครับ ทำบ้านนาปลูกพืชผักสวนครัวปลูกผลไม้ปลอดสารเคมีไว้ทานเองครับ หรือจะปลูกเพื่อจำหน่ายก็ได้ครับใกล้ตลาดหน้าเครือสหพัฒน์ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างภาพแชร์ไอเดียของเพื่อนๆพี่ๆนะครับในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะมีการปลูกพืชผักสวนครัวขุดบ่อเลี้ยงกบเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่ครับนะฮะสภาพพื้นที่จริงครับมุมสูง ครับตัดมาที่พื้นที่ถนนทางหลวงหมายเลข33ครับเราจะเดินทางไปดูแปลงนี้ เลี้ยวซ้ายครับถ้าเกิดว่ามาจากโซนกรุงเทพมหานครโซนนครนายกครับ มาถึงหน้าเครือสหพัฒน์ครับสังเกตปั๊มปตท.มีปั๊มเดียวครับ ครับอาจจะลูกค้าเดินทางมาไกลครับอาจจะแวะเข้าห้องน้ำซื้อน้ำซื้อกาแฟทานนะฮะ ที่ของเราจะห่างจากปั๊มปตท.ตรงนี้เข้าไปประมาณ8 กิโลเมตรเท่านั้นครับ เข้ามาถึง3แยกครับเลี้ยวซ้าย ถนนทางหลวงชนบทครับเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินทางไปอำเภอนาดี เป็นเส้นทางท่องเที่ยวไปเที่ยวแก่งหินเพลิง ไปวัดล้านหอย หรือจะวกออกถนน304ขึ้นโคราชก็ได้ครับเส้นนี้ ที่ของเราจะห่างจากตรงนี้ไปประมาณ8กิโลเมตร ครับขับเข้ามาประมาณ8กิโลเมตรครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือ อยู่ท้ายชุมชนครับ จะห่างจากถนนทางหลวงเส้นนี้ประมาณ100เมตรเท่านั้นนะครับ ทางเข้ามาครับจะเป็นทางลูกรัง ประมาณ100เมตร และก็หน้าแปลงของเราจะมีคอนกรีตครับบางส่วน ที่ติดถนนเส้นนี้นะครับ นะครับมาถึงแล้วครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายตรงธงแดง ตรงธงแดงนะครับฝั่งซ้ายนี่เลย นะถ้ามองจากฝั่งนี้ครับก็จะเป็นฝั่งขวาครับ ซึ่งแปลงที่ติดถนนคอนกรีตครับเนื้อที่5ไร่ แปลงนี้เราขายยกแปลงอยู่ที่ 1,450,000 บาทครับติดถนนคอนกรีต ติดถนน2ด้านครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นถนนทางเข้าโครงการ ถนนกว้าง6เมตรนะครับ นะครับสภาพพื้นที่แปลงที่เราเตรียมแบ่งไว้ให้กับคุณลูกค้าได้มาเลือกสรรมาจับจองครับ ทำเลสภาพแวดล้อม แปลงที่ติดถนนคอนกรีตเนื้อที่5ไร่ครับ 1,450,000 บาท ถัดไปครับก็จะเป็น แปลง3ไร่ ราคาอยู่ที่ 720,000 บาท แล้วก็เราจะแบ่งถนนนะครับผ่ากลางตรงแปลงเข้าไป แล้วก็จะมีเนื้อที่3ไร่4ไร่ครับ ตามผัง นะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าครับมองผังไม่ทันก็สามารถย้อน กลับไปดูได้ครับ นะฮะบรรยากาศร่มรื่นครับโซนนี้ เหมาะมาทำบ้านสวนบ้านพักอาศัยครับ ซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานครับพื้นที่กบินทร์บุรีโซนนิคมอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ ตอนนี้นะครับโรงงานน่าจะ กำลังจะขึ้นนะครับประมาณ 4-5 โรงงานได้ครับโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะตอนนี้กำลังตอกเสาเข็มครับ1โรงงาน นะฝั่งตรงข้ามเครือสหพัฒน์ครับถ้าลูกค้ามาเดินทางมาชมสามารถ survey พื้นที่ได้การเดินทางเข้าออกสะดวกครับแปลงนี้อยู่ท้ายชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้านอยู่ใกล้โรงเรียน ใกล้ร้านมินิมาร์ทมินิช็อปครับ นะครับด้านท้ายอีกฝั่งหนึ่งครับที่เรามองเห็นรถบรรทุกวิ่งอยู่ตรงนั้นครับจะเป็นเส้นทางไปอำเภอนาดีครับถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาจะออกอำเภอนาดี แนวทางเส้นนี้ก็จะไปบรรจบกับทางคอนกรีตที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่ครับตรงนี้จะเป็นโซนท้ายแปลงแล้วนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนท้ายแปลง ซึ่งเราออกแบบไว้ให้กับลูกค้าได้จับจองครับเนื้อที่4ไร่1งาน 1,170,000 เท่านั้นครับ นะครับพื้นที่สภาพพื้นที่ครับมาขุดเป็นโคกหนองนาโมเดลครับทำบ้านสวนสไตล์บ้านทุ่ง ตรงนี้แปลงนี้ก็เหมาะทีเดียวครับขนาดพื้นที่3ไร่ถึง5ไร่มองเห็นวิวเขานะครับตรงนี้ การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครทาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ143กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิ148กิโลเมตรไปบางแสนครับชลบุรี144กิโลเมตร เข้าตัวเมืองปราจีนบุรีครับเปรียบเทียบจากห้างโรบินสัน ระยะทางประมาณ40กิโลเมตร จากตรงนี้ครับไปสี่แยกอำเภอกบินทร์บุรีสี่แยกสามทหาร ระยะทางประมาณ12กิโลเมตร ลูกค้าที่กำลังมองหาที่ดินครับเพื่อทำบ้านสวนทำที่พักอาศัย เข้ามาชมได้เลยครับพื้นที่ตำบลนาแขมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่เริ่มต้นที่3ไร่ราคา 720,000 บาทโฉนดคุดแดงนส4จครับ มาเลือกทำเลที่ชอบพื้นที่ที่ใช่ ใกล้ชิดธรรมชาติใกล้ชิดวิวเขาครับ พื้นที่ตำบลนาแขมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี สนใจเข้าชมพื้นที่ครับติดต่อทาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ครับ ทักไลน์ inbox เข้ามาครับ 0879839016 0879839016 ครับอันนี้เป็นเบอร์ไลน์นะฮะ add ไลน์เป็นเบอร์โทร โทรตรงเลยก็ได้ครับไม่ต้องเกรงใจนะครับทารายินดีที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาไม่ว่าท่านกำลังจะหาพื้นที่ทำบ้านทำสวนทำไร่ทำโรงงานครับ มีพี่ๆเพื่อนๆครับที่เป็น FC ฝากเข้ามาขายก็เป็นจำนวนเยอะ โทรเข้ามาไลน์เข้ามา inbox เข้ามาสอบถามไว้ได้เลยครับ ธารายินดีเป็นอย่างสูงครับที่ทุกท่านติดตามรับชม และกดแชร์กดไลค์ธารากราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ วันนี้ธาราอสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราอสังหาปราจีนด้วยมากราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับสุขภาพแข็งแรง ประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับเงินไหลมาเทมา เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านลูกค้ารักลูกค้าหลงในสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ท่านขาย หน้าที่การงานเจริญเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเฮงๆรวยๆทุกท่าน วันนี้ธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ